10 อันดับซีรีส์เกาหลีเรตติ้งสูงสุด อันดับ 10 ใต้ร่มราชินี เรตติ้ง 16.852% อันดับ 9 Mr. Queen เรตติ้ง 17.371% อันดับ 8 อูยองอู ทนายอัจฉริยะ เรตติ้ง 17.534% อันดับ 7 Mr. Sunshine เรตติ้ง 18.129% อันดับ 6 Goblin เรตติ้ง 18.680% อันดับ 5 Replay 1988 เรตติ้ง 18.803% อันดับ 4 ปักหมุดรักฉุกเฉิน เรตติ้ง 21.683% อันดับ 3 Sky Castle เรตติ้ง 23.779% อันดับ 2 Reborn Rich เรตติ้ง 26.948% อันดับ 1 หลังภาพแห่งความสุข เรตติ้ง 28.371%